ปิยบุตรเคลื่อนไหวรัวๆชมไอติมอภิปรายเก่ง ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็น เผยแพร่ 25 ตุลาคม 2023 18:24 น.ปิยบุตรเคลื่อนไหวรัวๆชมไอติมอภิปรายเก่ง ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็น นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้าทวิตข้อความชื่นชม การอภิปรายของพริษฐ์ วัชรสินธุในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ทั้งการอภิปรายเปิดนำเสนอยติ และการอภิปรายปิด ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็นพริษฐ์จะเป็นกำลังสำคัญในงานสภาผู้แทนราษฎรให้กับพรรคก้าวไกลทั้งบทบาท การอภิปรายเรื่องการเมืองกฎหมายรัฐธรรมนูญและบทบาท การเป็นประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง ไม่ใช่แค่สมัยนี้4 ปีนี้เท่านั้นแต่เขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับพรรคก้าวไกลในระยะยาวด้วย ปิยบุตรเคลื่อนไหวรัวๆชมไอติมอภิปรายเก่ง ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็น เผยแพร่ 25 ตุลาคม 2023 18:24 น.ปิยบุตรเคลื่อนไหวรัวๆชมไอติมอภิปรายเก่ง ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็น นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้าทวิตข้อความชื่นชม การอภิปรายของพริษฐ์ วัชรสินธุในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ทั้งการอภิปรายเปิดนำเสนอยติ และการอภิปรายปิด ให้เหตุผลครบถ้วนไหวพริบปฏิภาณตอบโต้ครบทุกประเด็นพริษฐ์จะเป็นกำลังสำคัญในงานสภาผู้แทนราษฎรให้กับพรรคก้าวไกลทั้งบทบาท การอภิปรายเรื่องการเมืองกฎหมายรัฐธรรมนูญและบทบาท การเป็นประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง ไม่ใช่แค่สมัยนี้4 ปีนี้เท่านั้นแต่เขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับพรรคก้าวไกลในระยะยาวด้วย